ถ้าเราสามารถมองเห็นชะตากรรมของมนุษย์ทุกคนได้จะดีไหมนะ Psycho Eyes ลิขสิทธิ์ใหม่จากสยามอินเตอร์คอมิก วาตานาเบะเค พระเอกของเรื่องนี้มีพลังดวงตาพิเศษที่สามารถมองเห็นเส้นด้ายความสัมพันธ์ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนคนนั้น หรือที่เรียกว่าชะตากรรมนั่นเอง แต่พระเอกกลับเอือมระอา สังคมจอมปลอม เพราะเขาได้มองเห็นด้านมืดในจิตใจของทุกคนในเมืองนี้ และในกลุ่มผู้มีพลังพิเศษจะถูกเรียกว่า Psycho Eye ผู้มีพลังจิตสัมผัส การมองเห็นของดวงตาก็จะแตกต่างกันออกไป นอกจากนั้นยังมีผู้มีพลังพิเศษอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกเรียกว่า World Eye ความสามารถของพลังยังคงเป็นปริศนาทางด้านพระเอกก็ได้เข้าร่วมหน่วยปฏิบัติการพิเศษ และคอยต่อต้านกลุ่ม World Eye ที่คอยเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืดของเมืองนี้ คือหลังจากที่ผมอ่านเล่มหนึ่งจบเนี่ย ผมแม่งรู้สึกเลยว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแม่งสามารถเห็นคนคนหนึ่งที่กำลังคิดอะไรกับคนคนหนึ่งอยู่เนี่ย แม่งจะรู้สึกยังไงวะ เฮ้ย คนคนนึงแม่งกำลังปองร้ายคนคนนี้ แล้วเราแม่งจะทำยังไงวะ อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเรื่องเนี้ยสามารถบรรยายการสะท้อนสังคมออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของงานภาพเนี่ย ฉากแอคชั่นเนี่ยแม่งโคตรมันนะครับ โดยเฉพาะ character ตัวละครต่างๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยชอบมากเนาะ โดยเฉพาะไอตัวละครที่ชื่อว่าเซนเนี่ย character กับดีไซน์ตัวละครเนี่ยแม่งเหมือนกับสกาโมโตทาโร่เลยในสกาโมโตเดย์นะครับ แต่ว่าต่างกันตรงที่เซนเนี่ยเขาจะดูมีชีวิตชีวามากกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยแม่งโคตรชอบตัวนี้เลย the แบกของเรื่องเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอ่านแล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ